เอาเลยค่ะ
ชิวาชิ
ทำท่าน่ารักน่ารักหน่อยค่ะ
ชิวาชิ
ในทำหน้าน่ารักไงคะ
แม่ถ่ายวิดีโอยัง
น่ารักแล้วก็ทำหน้าแบบว่า ยิ้มหวานแบบว่าทำหน้าสวยๆหนูชื่ออะไรคะบอกหน่อยสิคะ
เรย่าค่ะ
อยู่โรงเรียนอะไรคะ
เรชนานันท์ค่ะ
นะคะอยู่ห้องครูอะไรคะ คุณครูอะไรคะ
ครูแอนค่ะ
แล้วหนูรักคุณครูอะไรที่สุดเลยคะ
แม่ห้องปออะไร
เดินไป
ปหนึ่งได้ปะ
ได้เอาอนุบาลหนึ่งก็ได้ อนุบาลหนึ่ง
หนูรักคุณครูแอนค่ะ
เพราะอะไรคะ เพราะอะไรคะ
ครูแอนใจดีค่ะ
เหรอ แล้วมีครูอะไรอีกคะ
แล้วก็คุณครูนก
แล้วครูอะไรอีกคะ
แล้วก็ครูเล็กค่ะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะก่อนค่ะ